อ้าว อรุณสวัสดิ์ นายคือรูมเมทเราใช่ไหม ใช่แล้ว เราชื่อเผือกนะ นายล่ะ อ๋อ เราชื่อกล้วยนะ ยินดีที่รู้จัก ว่าแต่เราไปเตรียมตัวไปโรงเรียนกันดีกว่าปะ ฮะ วันนี้มีโรงเรียนเหรอ เออ วันนี้วันจันทร์แล้วเว้ย โห อะไรวะ นึกว่าเป็นวันเสาร์อยู่เลยว่ะ เออ ไปเตรียมตัวกันดีกว่า เดี๋ยวก็สายกันพอดีอ่ะ เออ ไป เอ้า ยืนบื้อทำไมอยู่วะ ลุกจากเตียงดิ เออ กำลังคิดอยู่ว่าทำไมฟ้ามันยังมืดอยู่เลยว่ะ มีฟ้าผ่าด้วยนะเว้ย มาดูดิ เออ จริงด้วยว่ะ แต่ช่างมันเถอะ ฝนตกก็เป็นเงี้ยแหละ ถ้าไม่รีบเดี๋ยวสายนะ วันแรกซะด้วย ว่าแต่ เออ วันนี้ตารางเรียนเรามีอะไรบ้างวะ ไหนดูหน่อยดิ อ๋อ คาบแรก 7 โมง ห้อง 23 เออ งั้นเดี๋ยวเราไปอาบน้ำก่อนนะเว้ย เอ้า นายเข้ามาทำไมวะ เออ เข้ามาทำไมวะ เออ ออกไปดิ เออ อีบ้านี่ เออ คนจะอาบน้ำให้สบายตัวซะหน่อย
ใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังสายหน้าเลยเมื่อตะกี้เพิ่งไปถามสามเชยเมื่อตะกี้เพิ่งไปถามสามเชยเอ้ยเอ้ยเธอก็ไม่รักผม
เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ย ไอ้เผือกเสียงอะไรวะ นายทำอะไรอยู่เนี่ย อย่าบอกนะ เฮ้ย มาดูทีวีทำไม ดูทีวีทำไมเนี่ย จะสายแล้วนะ เร็วๆเลย เออ โรงเรียนเหรอ ลืมไปเลยว่ะ เอ้ย ไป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  ไปกินข้าวเช้าดีกว่า ถ้าไม่รีบเดี๋ยวจะสายแล้วนะเนี่ย เออ ชักช้าจริงๆเลยนายเนี่ย อ้าว แล้วนี่มันขวดอะไรวะ เออ นี่ของแกหรือเปล่าวะเผือก เออ แม่เอามาให้ว่ะ ขวดเหล้าชั้นดีเลยนะเว้ย เอ้า แล้วนายจะกินมันเป็นอาหารเช้าเนี่ยนะ เออ แม่เราบอกว่ากินตอนเช้าๆเนี่ยแหละ มันช่วยให้ตื่นว่ะ นายจะกินด้วยกันก็ได้นะ แม่ให้มาเยอะว่ะ เออ ไม่เอาละ ขอผ่านดีกว่าว่ะ เออ เดี๋ยวไปดูในตู้เย็นดีกว่าว่าทำอะไรกินได้บ้าง เฮ้ย ตู้เย็นเราไม่ค่อยมีอะไรเลยว่ะ บ้านเรามันยังไม่ค่อยมีอะไรเลยว่ะ เผือกนายจะกินอะไรวะ เออ เดี๋ยวกูจะกินเลรสโนริสาหร่ายว่ะ เฮ้ย ตอนเช้าเนี่ยนะ เอาจริงดิ เออ แต่ฉันก็ยังไม่รู้เลยว่าฉันจะกินอะไรดี ตอนกลางวันฉันก็ยังไม่มีอะไรจะกินเหมือนกันว่ะ เออ ไปร้านขายของกันปะ เออ มันอยู่ระหว่างทางไปโรงเรียนพอดีเลยอะ เออ ไป นายเตรียมของเรียบร้อยแล้วนะ เรียบร้อยแล้วเว้ยเพื่อน โทรศัพท์เลแล้วก็เงินครบเลยว่ะ เออ โอเค โอเค เอาแค่นั้นใช่ไหม งั้นไปเลย ไม่ต้องเอาหนังสือเรียนนะ ไม่ต้องอ่ะ อ้าว เงินใครวะ กูเก็บละ เอ้ย เอ้ย เงินกู อ่ะ ไปกันเลย เอาออกมาดิ เดี๋ยวสายหรอก เอ้ย เอาเงินกูคืนมาก่อนได้ปะวะ เออ เออ เอาไปเถอะ เอาไปเถอะ โห ฟ้ามันยังมืดอยู่เลยว่ะไอ้เผือก เออ น่านอนจริงๆเลย เฮ้ย มีคนเดินมาด้วยว่ะ ไอ้เผือก อ้าว ไอ้เผือกอยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ สวัสดี สวัสดี อ๋อ สวัสดี เราชื่อกล้วยนะ ส่วนเนี้ยเพื่อนเราไอ้เผือก นายอยู่ชั้นไหนอะ อ๋อ เราอยู่ปี2อะ เราชื่อเจนะ ยินดีให้รู้จัก เฮ้ย อยู่ชั้นเดียวกันเลยเว้ย งั้นเดี๋ยวเราไปร้านขายของก่อนนะ เดี๋ยวเจอกัน เอ้ย ถึงสักทีเว้ย ร้านขายของ ไหนมาดูซิ ร้านของลุงปูมีอะไรบ้าง มีตังค์อยู่แค่นี้จะกินอะไรดีวะ เออ มีพายคุกกี้ไม่เอาอ่ะ เฮ้ย Mountain Dew เอานี่ดีกว่าเว้ย ชอบกินอยู่ เอ้ย เอาเลย อ้าว โดนนายเจแย่งไปซะงั้น เออ เฮ้ย เฮ้ย เอาเลย เอาเลรสปูผัดผงกะหรี่ก็ได้วะ เฮ้ย ไอ้กล้วย ไอ้กล้วย มาดูนี่เลยเว้ย มีขายเกมเพย์8ด้วยว่ะ โอ้โห เจ๋งไปเลยเว้ย เราซื้อกันดีปะวะ เฮ้ย มันต้องแพงมากแน่ๆเลยนะเว้ย จะเอาเงินที่ไหนแล้วไปจ่ายวะ เกมระดับนี้ไม่ถูกแน่นอนนะเว้ย ก็เอาเงินเราแชร์ๆกันไงสองคนน่ะ พอมั้ง เฮ้ย ถึงจะแชร์มันก็ไม่พอหรอกวะ ถอดใจเถอะวะ เอาจริงๆ เออ ก็ได้ เออ เออ นะ เฮ้ย มี Mountain Dew ตรงนี้ว่ะ เอาดีกว่า เออ ครบแล้ว ทีนี้ก็มีเลกับ Mountain Dew โอเค ไปจ่ายตังค์ดีกว่า เฮ้ย ฉันว่าฉันจะไปขอตังค์สาวว่ะ เฮ้ย จะบ้าเหรอ อย่านะ เอ้ย น้องๆ พี่ขอตังค์หน่อยได้ไหมจ๊ะ สัก 5-6 พันได้ไหม ไอ้นี่นี่มันเลวจริงๆเลยว่ะ เฮ้ย สาวเดินหนีเลยว่ะมึง เห็นไหม เขาไม่อยากจะคุยกับมึงหรอก โห ไม่เห็นต้องเดินหนีกันเลยวะ อะไรวะเนี่ย เออ เฮ้ย สาวคนนั้นมีหนวดด้วยว่ะ นั่นดิ เออ แปลกๆเว้ย อย่าไปขอตังค์แม่งเลย เฮ้ย นายอ่ะ อยากจะถ่ายรูปฉันไหม ฉันน่ะสวยนะ ฉันรู้ว่านายอยากจะถ่ายรูปกับฉัน แต่นายไม่กล้าก็เลยมาขอตังค์ฉันใช่ไหม เออ ครับครับ เออ ถ่ายให้ก็ได้ เออ ได้รูปมาเฉยเลยวะ เออ จ่ายตังค์ดีกว่า ลุงปูครับ นี่ครับ ผมเอาเลกับ Mountain Dew นะครับ เออ นายนี่น่าคุ้นๆนะ เออ ผมเป็นคนหน้าโหลครับลุง ก็ผมเพิ่งมาเรียนวันแรกนะ ผมว่าลุงไม่น่าจะรู้จักผมหรอก ว่าแต่หน้าลุงเป็นอะไรหรือเปล่าครับ <laughs> เออ หน้าไม่ค่อยเหมือนปู หน้าเหมือนปีศาจมากกว่า ลุงว่าลุงคงจำผิดนั่นแหละ โทษทีนะไอ้น้อง เออ แล้วมันทั้งหมดราคาเท่าไหร่ครับ คิดตังค์ด้วยครับลุง เร็วๆหน่อยครับ เดี๋ยวผมสายนะครับ เออ ทั้งหมดมัน 25 เยน จ่ายมาเร็วๆ เร็วๆเลย 25 เยนนะ 2 อย่างเนี่ย โอเคครับ เฮ้ย ไอ้เผือก เดี๋ยวขอตังค์เหรียญหนึ่งดีวะ เออ เหรียญไม่พอว่ะ ขาดไป1เหรียญ นายมีเหรียญเยอะใช่ปะล่ะ โอเคนะ เออ เออ ได้ได้ได้ เดี๋ยวให้ยืม ขอบคุณครับลุง ลุงครับ คือว่าผมอยากจะรู้ว่าไอ้เพย์8นี่มันราคาเท่าไหร่หรอครับ 6,200 เยนน่ะ โหย แพงจังเลยอะลุง งั้นเอา iPhone 22 ผมไปเลยละกัน นะ แล้วผมขอได้ไหม ผมขอแลกกัน โอเคเปล่าลุง ไม่รู้สินะ งั้นถ้าเอาเลปูผัดผงกะหรี่ของลุงคืนมาแล้วลุงจะให้ โอเคเปล่า เอาไปเลยนะเพย์8อะ แต่เอาปูผัดผงกะหรี่ลุงคืนมา อ่ะโอเค เอาคืนไปเลยลุง นี่ ไปเอาเพย์8นายไป อ่ะ เร็วๆเลย เพราะเพย์8นายนั่นแหละ เราจะสายอยู่แล้วเนี่ย วันนี้เป็นครั้งแรกนะเว้ย เอาหยุดเดินทำไมอะ ดีใจอะได้เพย์8แล้ว โอ๊ย บ้าบ้า มาเร็วๆเลย เนี่ย คนอื่นเขาไปห้องเรียนกันหมดแล้วเว้ย ไปเลย ซิ่ง500แรงม้าเลยมึง เฮ้ย ไอ้เผือก ดูดิวะ เจมันทำอะไรวะ ดูมันดิ มันทำอะไรกับล็อกเกอร์มันก็ไม่รู้ว่ะ มาดูดิ ยืนตรงนั้นเห็นไหม เฮ้ย นายทำอะไรอะ คือเราชอบล็อกเกอร์อันนี้อะ แต่เราเปิดไม่ได้อะ มันสวยดีอะ แต่เราเปิดไม่ได้อะ เดี๋ยวเราช่วยนะ มา เดี๋ยวเราช่วย เฮ้ย แม่งโคตรแข็งเลยว่ะ เรายังเปิดไม่ได้เลย โทษทีนะเว้ย อ่ะ นี่ เดี๋ยวเราให้เลนายละกัน สงสารนายว่ะ โอ้โห เรามาทันเวลาพอดีเลยว่ะ ไอ้เผือก นั่นดิ ไม่งั้นแย่แน่ๆเลย อ้าว อรุณสวัสดิ์ทุกคน นั่งที่ให้เรียบร้อยได้แล้ว เริ่มเวลาเรียนแล้ว โอ้ย เบื่อแล้วง่ะ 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 ครูชื่อว่ากาเลตนะ ยินดีที่รู้จักทุกคนเลย เอาละ เงียบๆนะ ครูจะเช็คชื่อแล้ว จะได้เริ่มเรียนกันสักที มาดูซิว่าใครมาบ้างไม่มาบ้าง เฮ้ย นายหลับแล้วเหรอวะไอ้เผือก เอ้ยเอ้ย ยังไม่หลับเว้ย ยังไม่หลับ ก็นึกว่านายหลับแล้ว เด็กชายเจ เซมากุเตะ มาครับ เด็กชายกล้วย สุกหรือยัง เอ้ย มาครับครู มาครับ มาครับ เด็กชายยูโรคัสตาร์ดเค้ก อ๋อ อยู่นี่ครับ เซนเซ เด็กชายก้างอยู่ทำพลื้อ ไปไหนเด็กชายก้าง ไม่อยู่สินะ ต่อไป เด็กชายเผือกเจริญเถอะโยม ครับ มาครับ โอเค ดีมาก ต่อไป เด็กชายสมหมายสมิธ มาครับ ต่อไป เด็กหญิงยูกิแมวขวนหน้า อยู่นี่ค่ะ เด็กชายโซมาเซเซ มาครับท่าน เด็กหญิงมีมี่ขี้ไม่สุด มาค่ะ โอเค ต่อไป เด็กหญิงเบญจพร สว่างธรรม อยู่ค่ะ เอาล่ะ แล้วเราก็เช็คชื่อเสร็จแล้วนะ จากที่ดูๆ ก็เหมือนว่าจะมากันครบเกือบทุกคนนะ ยกเว้นนายก้าง ถ้าเจอคราวหน้านะ จะต้องเอาซะให้เข็ด คาบของครูเราก็จะเรียนสิ่งต่างๆมากมายนะ เราจะเรียนแบบหลากหลายมาก มีตั้งแต่วิชาคณิตไปจนถึงวิชาชีวะเลย และทำไมภรรยาของครูถึงเลิกกับครู เอาล่ะ ตอนนี้มีใครมีคำถามไหม ผมครับ ผมครับ ผมมีคำถามครับ ว่าไงล่ะ นายเผือก งั้นตอนนี้ภรรยาคุณครูก็โสดสินะครับ อยากได้ detention มากใช่ไหม นายน่ะ เอ้ย แล้วถ้าไป detention แล้วภรรยาคุณครูจะอยู่ที่นั่นหรือเปล่าล่ะครับ เฮ้ย นาย เอ๊ะ เปล่าครับ เปล่าครับ ผมขอโทษนะครับคุณครู เฮ้ย นายนี่ไม่มีความเคารพคุณครูบ้างเลยนะเว้ย เฮ้ย ก็แค่ถามเล่นๆขำๆเองนี่หว่า ใครจะรู้ว่าจะของขึ้นน่ะ เอาละ เอาละ สำหรับวันนี้เราก็จะแค่แนะนำตัวกับเพื่อนร่วมห้องไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ เอาละ นี่ก็คือหนังสือของทุกคนนะ เดี๋ยวครูจะแจกให้ แต่ละคนก็รับไปและรักษาดีๆด้วยล่ะ เอาไปเลย หนังสือเล่มเนี้ยแพงนะ หายากด้วย ถ้าใครทำตกหรือลืมไว้ในห้องส้วมนะครูไม่ยอมจริงๆด้วย เอาละ ทีนี้ก็ครบทุกคนแล้ว เรามาเริ่มจากนายเผือกเป็นไงล่ะ ออกมายืนหน้าห้องเลย มาแนะนำตัวเป็นคนแรกเลยดีกว่า เอ้า ไอ้เผือก ไปยืนหน้าห้องดิวะ โหย กูก็อายเหมือนกันนะเว้ย เฮ้ย ไปยืนหน้าห้องดิ ไปยืนโต๊ะคนอื่นทำพลื้ออะไรเรา โอเค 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 เดี๋ยวไปแล้ว คือผมชื่อเผือกนะครับ เผือกเจริญทโยมครับ และ นั่นก็เพื่อนร่วมห้องผมครับ นั่นไงครับ โบกมือหน่อยครับ ผมชอบกินเลครับ เลรสโนริสาหร่ายครับ ชอบมากนะครับ คือผมชอบกินเลครับ ครับ ใช่ครับ เอาละ พอแล้วไปนั่งที่ได้ นานไปนะ วันหลังก็พูดให้มันดีๆหน่อย เคป้า โอเคครับ เฮ้ย นาย ทำดีแล้วว่ะเพื่อน ดีมาก คนแรกมันก็ต้องตื่นเต้นเป็นธรรมดาละวะ ใช่ไหม เอาละไหนๆเวลาก็ใกล้จะหมดแล้ววันนี้พอแค่นี้ก็แล้วกัน การบ้านที่ครูจะให้ก็คือ เอาของชิ้นใดก็ได้หนึ่งชิ้นที่บ่งบอกความเป็นตัวเรามาและมานำเสนอหน้าห้อง เข้าใจไหม เอาละแยกย้ายห้องกันได้แล้ว เฮ้ย เอาล่ะ ต่อไปก็ไปกินข้าวกลางวันกัน 11 โมงแล้วนี่ ใช่ป่ะไอ้เผือก เออ ไปโรงอาหารชั้นล่างกันดีกว่า เออ โรงอาหารมันอยู่ไหนวะยังไม่ได้ไปดูเลย แต่เห็นคนเขาเดินลงไปชั้นล่างกันก็ต้องอยู่ชั้นล่างแน่ๆเลยว่ะ เออ อยู่นี่ไง เอาไอ้เผือกมา นั่งไหนวะ เออ เฮ้ยเฮ้ยนายมานั่งกับเราดิ เฮ้ยไปนั่งกับเจกันเปล่า เออไปดิไปดิ เออ งั้นขอนั่งเลยนะ เอาไอ้เผือกอย่าเดินข้ามโต๊ะอ้อมไปนั่งดีๆ เออ เฮ้ยว่าไงวันนี้ วันแรกก็เหนื่อยสุดๆไปเลยเนาะ เออเออนั่นดิ เฮ้ย ว่าแต่นายคนนั้นน่ะ เด็กแลกเปลี่ยนใช่ปะวะ ทำไมหน้ามีรอยแผลเป็นใหญ่เบ้อเร่อเลยวะ อ๋อ ไอ้คนคนนั้นน่ะ เขาไม่ชอบหรอกให้คนไปพูดถึงเรื่องพวกเนี้ย แบบเขาไม่ค่อยชอบให้คนมาถามว่าไปโดนมาจากไหนอะไรยังไง เขาไม่เคยพูดเลยนะ ไอ้เผือก นายไปถามดิ นายมันชอบเผือกอยู่แล้วนี่ โอเคได้ จัดไป เฮ้ย นั่งด้วยได้ไหม เด็กแลกเปลี่ยน ได้ จะนั่งก็นั่งสิ เฮ้ย ไอ้กล้วย ครูคนนั้นเขามองฉันปะวะ แม่งยังมองไม่เลิกเลยว่ะดูดิ เฮ้ยเออว่ะ จริงด้วย ครูสงสัยเขาจะเกลียดนายซะแล้วล่ะวะ นายนี่ไม่น่าทำตัวเป็นเด็กไม่ดีเลยนะเว้ย ดูดิ ครูเขาจับตามองแกใหญ่เลยว่ะ เออเออเออช่างแม่ง ไป เดี๋ยวไปถามไอ้เด็กแลกเปลี่ยนดีกว่า เฮ้ยว่าไงนายอ่ะ คือว่าเราชื่อเผือกนะเว้ย นายชื่ออะไรวะ เราชื่อสมหมายอ่ะ มีอะไรหรือเปล่า อ๋อ เปล่าเปล่าเปล่าคือแค่จะมาถามว่าทำไมนายถึงมีรอยแผลเป็นตรงนั้นน่ะ ไปทำอะไรมาวะ อ๋อ รอยแผลเป็นเนี่ยเหรอ คือว่าตอนที่ฉันอยู่อิตาลีอ่ะ ฉันถูกฝูงหมาป่ามันเล่นงานว่ะ มันมาเป็นฝูงเลยนะ แต่ว่าฉันก็จัดการมันเรียงตัวเลยเว้ย แล้วฉันก็ถลกหนังมันด้วยฟันของฉันเนี่ยแหละ แล้วเอามาทำเป็นพรมเช็ดเท้าที่บ้าน นั่นแหละ ฉันเลยได้รอยแผลเป็นนี้มา เออ เออ ก็เฮ้ยเจ๋งดีว่ะ ไปก่อนนะเว้ย เออ เฮ้ยนายคิดเหมือนกันปะวะว่าแบบเด็กแลกเปลี่ยนนั้นแม่งโคตรน่ากลัวเลยว่ะ เป็นเด็กเกเรแน่เลยว่ะ เออเออคิดเหมือนกันเลยว่ะ โอ้ยดีนะที่ไม่ไปนั่งกับมันนาน เฮ้ยผู้หญิงคนนั้นเขามองฉันปะวะ เออ น่าจะใช่ว่ะแก ลองเอาแครอทไปให้ดิ ไปเลยไปเลย ไปลองจีบเลย เอาหน้าเอาหน้า ทำได้เว้ย เออ งั้น ฉันไปรอแล้วนะเว้ย ไปเลย ผมให้แครอทครับ โอ้ย อายจังเลย อาย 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 เฮ้ย นายจะวิ่งหนีไปทำไมเนี่ย กลับมา ก็กูอายอ่ะ เฮ้ย นายนี่แม่ง เอ้ย แป๊บนึงนะ รู้สึกว่าเธอกำลังจะเดินมาทางนี้แล้วว่ะ แป๊บนึง แป๊บนึง เอ้ย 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 เป็นไงบ้างวะ โอ้ย อายว่ะ ครั้งแรกเลยนะเนี่ย ที่ไปจีบสาวเนี่ย เฮ้ย แอบดูหน่อย เอ้ย ทำไมเอาแครอทคืนมาวะ เฮ้ย ทำไมอ่ะ มีอะไรอ่ะ กล้วย คือไม่ต้องเสียใจหรอกนะ ไอ้ผู้หญิงคนนั้นเขาบอกว่าเขาไม่ต้องการแครอทของนายอ่ะ คือว่าเขาไม่ค่อยชอบแครอทเท่าไหร่อ่ะ ไม่เป็นไรเว้ย เฮ้ย ไอ้ครูคนนั้นมันยังมองฉันอยู่เลยว่ะ ช่างมัน ไอ้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ว่ะแก ไม่เป็นไรเนาะ จีบคนใหม่ก็ได้ ฉันก็ไม่แคร์แล้วว่ะ ไปคาบต่อไปดีกว่าเว้ย เอาละค่ะ ตอน1 part ที่1ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบยังไงก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะทำมาต่อนะ บ๊ายบาย
やっぱり君だよね。ほんと驚いたよ。二人よく歩いた並木通り、一年ぶりに見るからは。